ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมชาคิดนะครับ วันนี้ผมมีที่ดินหางดงราคาพิเศษมาแนะนำนะครับผม ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ใกล้เซ็นทรัลแอร์พอร์ตใกล้สนามบินเชียงใหม่นะครับผม สี่สิบเจ็ด ตารางวาเริ่มต้นเพียง สองแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าสิบ ตารางวาเริ่มต้นเพียง สามแสน บาทนะครับ ราคานี้รวมน้ำประปา ไฟฟ้าท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ข้างหลังที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับ จะเป็นบรรยากาศวิวดอยสุเทพนะครับ แต่เนื่องจากช่วงนี้นะครับ หมอกควันเยอะนะครับ จะไม่เห็นวิวดอยสุเทพเท่าไหร่นักนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ ไว้สำหรับปลูกบ้านหรือซื้อไว้เก็งกำไรนะครับ ผมว่าราคานี้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยทีเดียวนะครับผม ด่วนนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผมมีไม่กี่แปลงเท่านั้นนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ให้คำแนะนำนะครับ ทุกท่านนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า เก้า สี่ หก สอง หก ได้เลยนะครับผม ผมชาคิดยินดีให้คำแนะนำนะครับผม วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผม